การดูหนัง สาม มิติ ทรี ดี ของ Nreal หรือ Xreal ง่ายนิดเดียว ตัวอย่างที่จะทดสอบเนี่ยเราจะใช้ วี อาร์ SBS บน YouTube ในการทดสอบนะครับ อ่า ก็ค้นหา วี อาร์ SBS หรือหนัง SBS ก็ได้นะครับ SBS คือ Side by Side แล้วก็สั่งรันขึ้นมาเหมือนปกติเลยนะครับ ภาพของหนังพวกนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีการแบ่งเป็นสองจอในสัดส่วนที่เท่าๆกัน ซ้ายและขวา จากนั้นขอหยุดภาพวิดีโอไว้ก่อน เพื่อมาเตรียมตัวแว่น Nreal โดยการเชื่อมต่อเนี่ยจะใช้สายของ Nreal เองที่เป็นสาย ยู เอส บี Type C แบบ ดี พี นะครับ ปลายด้านหนึ่งเสียบที่มือถือ อีกด้านหนึ่งก็จะเสียบที่ Type C ตรงขาแว่นของ Nreal แบบนี้ เมื่อเสียบเข้ากับตัวสาย จะเห็นว่ามือถือเนี่ยก็จะมีการแสดงการเชื่อมต่อเข้ามาที่ตัวแว่น ภาพที่เห็นในแว่นก็จะเหมือนกับบนมือถือของเรา ณ ขณะนี้เลย จะเห็นไหมครับ เป็นแบ่งเป็นด้านซ้ายและด้านขวา จากนั้นนะครับ ในการเปิดโหมด ทรี ดี ของตัว Nreal เนี่ยจะใช้ปุ่มเพิ่มแสงหรือเพิ่มเสียงตรงนี้นะครับ โดยการกดค้างไว้ สอง วินาที ลองมาทดสอบกันนะครับ กดค้างไว้ ภาพจะดับไปสักครู่หนึ่ง และจะติดขึ้นมาโดยแบ่งภาพด้านซ้ายมาอยู่จอด้านซ้าย ภาพขวามาอยู่ที่จอด้านขวาแบบนี้ จะเห็นว่าภาพในมือถือยังเป็นซ้ายขวาอยู่นะครับ แต่ในแว่นเนี่ยถูกแบ่งแล้วด้านซ้ายกับด้านขวา แล้วเมื่อเราเปิดวิดีโอขึ้นมาเนี่ย แล้วเราสวมแว่นภาพที่เห็นในแว่นเนี่ยจะเป็นสามมิติแล้ว ในมือถือยังเป็นสองภาพแบบ side by side อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาเราจะเปลี่ยนกลับเราก็แค่กดค้าง สอง วินาทีเหมือนเดิม ภาพก็จะกลับมาสู่โหมดปกติ จากการทดสอบพบว่าสามารถใช้การเล่นภาพวิดีโอแบบนี้เนี่ยบนมือถือได้ บนคอมพิวเตอร์ได้ จะผ่านแอป หรือจะผ่านตัวเบราว์เซอร์ จะดูแบบออนไลน์ หรือจะโหลดมาดูในเครื่อง ทำได้ทั้งหมดโดยใช้วิธีนี้เหมือนกัน ขอให้สนุกกับการดูหนังสามมิติกันนะครับ สวัสดีครับ